บ้านสไตล์บาหลีหลังนี้สุดคุ้มเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งราคาซื้อขายแถวนี้นะ แค่เฉพาะที่ดินเปล่า ราคาตารางวาละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น นะครับ แปลงนี้ขายเพียง แปดล้านห้า เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตารางวา ถ้าเทียบแล้วนะครับ ตัวราคาที่ดินก็ไปแล้วนะ หกล้านห้า ถึง เจ็ดล้านแล้วนะครับ เท่ากับว่าเกือบจะได้บ้านฟรีๆเลยก็ว่าได้นะครับ โซนนี้ละแวกนี้ราคาซื้อขายกันนะครับ เกิน สิบห้า ล้านทั้งนั้นนะฮะ หลังนี้เป็นบ้านสไตล์บาหลีนะ สามห้องนอน ห้าห้องน้ำ ที่จอดรถจอดได้ หก คันนะ มีมุมเล็กๆ เห็นวิวดอยสุเทพ โซนนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ ถ้าไม่มีบ้านหลังใหญ่หลังนี้นะ คุณผู้ชม จะเห็นวิวดอยสุเทพชัดมากๆเลยนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ แล้วก็มีโถงใหญ่ๆนะฮะ ภายในนั้นจะเน้นเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็การตกแต่งด้วยไม้เยอะพอสมควร ลานรอบๆหน้าบ้านตรงนี้ก็ปูเป็นอิฐตัวหนอนนะครับ ก็สะอาดสะอ้านดีนะฮะ ตรงจุดแรกที่เราเข้ามาก็จะเป็นตัวโถงรับแขกนะครับ ซึ่งเป็นโถงกว้างๆเลยนะฮะ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะมีทีวีจอใหญ่ๆ เลยไปก็จะเป็นพื้นที่ครัว หลังนี้เหมาะสำหรับอยู่อาศัยหรือปล่อยเช่า เพราะว่าเป็นบ้านที่อยู่ในเมืองเลยนะครับ ตัวบ้านนั้นสภาพพร้อมอยู่นะฮะ ถ้าเกิดจะทำสีนะครับ ก็ทำแค่ภายนอกอีกนิดหน่อยนะฮะ ซึ่งถ้าพูดถึงตัวราคาแล้วนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน ย้ำอีกครั้งนะ น้ำไม่ท่วมนะครับ ตรงนี้ อยู่ใกล้ๆกับตรงสนามกีฬา เจ็ดร้อย ปีนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเมืองที่การใช้ชีวิตการเดินทางต่างๆนั้นสะดวกเลยทีเดียว ด้านขวามือของเรานะครับ ก็ยังมีมุมนั่งเล่นโซนภายนอกตรงนี้ด้วยนะครับ หรือจะเป็นพื้นที่จอดรถก็ได้สบายๆเลยนะครับ ข้างๆบ้านบริเวณด้านหน้ารอบๆบ้าน ก็จะมีระเบียงรอบๆนะฮะ ตรงนี้คุณผู้ชมยังสามารถต่อเติมเพิ่มห้องต่างๆนะครับ เพื่อที่จะปล่อยเช่าทั้งรายเดือนและรายวัน ก็สามารถทำได้อีกเช่นกันนะครับ ลานตรงนี้พื้นนั้นเป็นหินนะครับ ถ้าก่อสร้างจริงๆนะคุณผู้ชมหลังนี้ราคาไม่น้อยเลยนะครับ สภาพบ้านต่างๆนั้นพวกไม้ทุกอย่างนั้น ยังคงสภาพดีอยู่นะครับ ส่วนต่อมาของเรานะครับก็จะเป็นพื้นที่ครัวนะฮะเคาน์เตอร์ครัวเขาจะเป็นเคาน์เตอร์ไม้นะครับ ลายของเขาเหมือนคล้ายๆไม้พยุงนะแต่ไม่ใช่นะครับเป็นไม้ทั่วไปนะฮะ ตรงนี้ก็เป็น มีชุดครัวไว้ให้ครบนะครับ บานเก็บของต่างๆก็เป็นบานไม้อีกเช่นกันนะครับเคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์หินแข็งแรงยังใช้งานอีกได้นาน นะเวลาที่เรามีครัวอยู่ในบ้านก็ เวลาทำอาหารต่างๆนั้นสะดวกสบายดีนะครับคุณผู้ชม เลยมาทางฝั่งนี้นะครับก็จะมีตัวห้องนอนนะฮะห้องนอนก็จะเป็นห้องนอนกว้างๆเลยนะครับ มีเตียงมาให้สองชุดนะฮะ ด้วยความที่เราใส่เตียงเข้าไปอย่างนี้นะครับก็ทำปล่อยเช่ารายวันได้ สิ่งที่ต้องทำมีแค่อย่างเดียวเท่าที่ผมสังเกตดูนะ ก็อาจจะเปลี่ยนแค่ตัวแอร์เนาะเพราะว่าแอร์ที่ใช้เป็นเป็นแอร์แบบรุ่นเก่านะฮะ อ่านี่เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าแบบเปิดนะ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำในตัวนะฮะ มีอ่างแช่ตัวใหญ่ๆนะครับในบ้านนะจะมีระบบไฟฟ้าอย่างดีเลยนะครับรวมถึงระบบน้ำนะเป็นมีทั้งบาดาลแล้วก็ระบบประปานะครับส่วนน้ำอุ่นนั้นมีทั้งหลังเลยนะครับ อ่านี่ก็สะดวกสบายเนาะเวลาเราใช้งาน นะครับ เรียบร้อยแล้วนะหนึ่งห้องเดี๋ยวไปในส่วนต่อไปนะครับ อยู่ตรงสนามกีฬาเจ็ดร้อยปีนั้นใกล้ศูนย์ราชการต่างๆนะครับอยู่ในเมืองเลยนะฮะการใช้ชีวิตก็สะดวกสบาย อันนี้ห้องนอนต่อมานะครับ ซื้อไว้ปล่อยเช่านี่ถือว่าทำเลดีเลยนะครับ มีผู้เช่าตลอดนะครับถ้าบ้านที่อยู่ใกล้เมืองนะฮะ ส่วนห้องนอนต่อไปนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะฮะ การตกแต่งก็จะคล้ายๆกันนะครับ มีตู้มีเฟอร์มาตรฐานไว้ครบนะฮะ ทำแค่อย่างเดียวนะ เปลี่ยนแอร์นะครับ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำใหญ่ๆมีให้เรียบร้อย ภายในบ้านก็จะมีประมาณนี้นะครับตัวโถงตัวห้องนอนห้องน้ำต่างๆมีครบเซตเลย ราคาดีครับราคาไม่แพง ลองเปรียบเทียบราคาที่ดินข้างเคียงได้นะครับ โซนนี้ก็ประมาณตารางวาละ สี่ถึงห้าหมื่น นะฮะ อ่านี่เป็นห้องน้ำสำหรับแขกนะครับ อันนี้เราไปต่อกันที่ด้านหลัง มุมนี้เขาทำเป็นมุมห้องเก็บของเก็บพวกไม้กวาดเครื่องเครื่องดูดฝุ่นต่างๆ อ่านี่ก็เป็นมุมเล็กๆเลยมานะครับด้านหลัง อ่าโซนด้านหลังบ้านก็จะมีพื้นที่กว้างๆนะครับเป็นโซนตากผ้าต่างๆนะครับ ตรงนี้มีห้องเก็บของหนึ่งห้องนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำอีกสองห้องนะครับอยู่ด้านนอก อยู่ลานฝั่งนี้นะฮะ อ่าพื้นที่โดยรวมก็ประมาณนี้ นะครับหลังนี้สามารถทำสระว่ายน้ำเพิ่มได้นะครับ ก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะฮะ ก็ฝากไว้สำหรับ หลังนี้นะครับคุณผู้ชม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตารางวานะครับตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับเดินทางง่ายๆราคาไม่แรงนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะวันนี้ต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ